เที่ยวทะเลยามนี้ลมพัดเย็นสบายดี เราไปกันเถอะนะอาทิตย์ดวงกำลังดี เราไปกันเยอะๆเบียดกันไปคงพอดี อย่าชักช้ารอรีเราไปกันเถอะพวกเรา เที่ยวทะเลสุขสันต์มีแต่พวกเราคนกันเอง ไม่ต้องเร่งรีบร้อนตะวันอ่อนๆกำลังดี สนุกกันครึกครื้นสร้างความสุขให้ชีวิต ไปทะเลคราวนี้สุขหรือดีทวนกัน
เกสเกสอย่าไปโดนอยู่ใกล้ๆนั่น
ชวนคน รู้ใจ ไปทะเลด้วยกัน กลมเกลียวสัมพันธ์ ทะเลจะทำให้เราสุขใจ ลมทะเลพาพัดคลื่นซัดหาดทรายดูเพลินตา ดูปูลมปูมาฤดูหน้าเธอก็เพลินดี ห่างจากความทุกข์ร้อนจะหลับนอนก็ฝันดี เที่ยวทะเลคราวนี้สุขหรือดีจริงเจียว
นั่นเด็กทำอะไรกันนะเด็กทำอะไรอ่ะ ฮะ โอ้ขุดทรายเหรอ ได้ใช้เครื่องมือเปล่าเนี่ยเครื่องมือ
ชวนคน รู้ใจ ไปทะเลด้วยกัน กลมเกลียวสัมพันธ์ ทะเลจะทำให้เราสุขใจ ลมทะเลพาพัดคลื่นซัดหาดทรายดูเพลินตา
เด็กๆเขาเล่นน่ารักนะถ้าคนแก่เล่นไอ้ผู้ใหญ่เล่นก็เล่นเขาเรียกเด็กซนผู้ใหญ่ซนนะ
ดูปูลมปูมาฤดูหน้าเธอก็เพลินดี ห่างจากความทุกข์ร้อนจะหลับนอนก็ฝันดีเที่ยวทะเลยามนี้สุขหรือดีจริงเจียว
เด็กซนน่ารักนะผู้ใหญ่ซนน่าเกลียดใช่ไหม นะเกส
ที่ขอบทะเลจนขอบฟ้ามีน้ำกับปลาอยู่ด้วยกันที่หาดทรายมีเธอฉันขอเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ดูลีลาดิ เย่
ทะเลช่างมีมนตราสังมิตรภาพมาจับใจ เที่ยวทะเลคราวนี้ขอผูกไมตรีตลอดกาล เที่ยวทะเลยามนี้สุขหรือดีจริงเจียว เที่ยวทะเลคราวนี้ขอผูกไมตรีตลอดกาล
ทะเลสีครามตัดขอบฟ้า งามวิไล แมกไม้ไว้ใบ ลมทะเลพัดลอยเฉยมา ทะเลสวยจริง ดังหญิงที่งามโสภาสุดใจเอ่ยเผยวาจา ว่างามสุดหาได้เปรียบปานเสียงคลื่นกระทบหาดทรายดังคล้ายกับเสียงดนตรี เมื่อมองไปในสายนาที ทำให้สุขใจจริงหนอ ทะเลสวยงามเมื่อยามอาทิตย์ลับไป รื่นรมสมฤทัย ฝากใจไว้กับทะเล เสียงคลื่นกระทบหาดทรายดังคล้ายกับเสียงดนตรี เมื่อมองไปในสายนาที
อยู่ข้างบนน่ะรออยู่บน
ทำให้สุขใจจริงหนอ ทะเลสวยงามเมื่อยามอาทิตย์ลับไป รื่นรมสมฤทัย ฝากใจไว้กับทะเล รื่นรมสมฤทัยฝากใจไว้กับทะเล